สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันนะครับอาจจะต้องเจอปัญหามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคมแล้วก็รวมถึงสิ่งต่างๆที่มันรุมเร้าเข้ามาในชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับก็เลยทำให้ทีมงานของเรานะครับทาง JCTV นั้นได้คิดที่จะผลิตรายการที่ชื่อว่าโรงซ่อมจิตขึ้นมาเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ชมรายการของเราไปแล้วนะครับได้ฟังสิ่งที่วิทยากรหรือว่าแขกรับเชิญของเรามาให้คำแนะนำในแต่ละเรื่องราวก็จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมได้อย่างปกติสุขนะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่คนทั่วโลกหรืออาจจะเป็นตัวเราเองเนี่ยหลงลืมหรือว่าละเลยไปนั่นก็คือเรื่องของสติซึ่งถ้าเกิดว่าการมีเกิดการขาดสติขึ้นมานะครับก็จะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ทวีความรุนแรงได้ด้วยแต่ว่าเรื่องราวของสตินั้นจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าผมมีวิทยากรสองท่านมาพูดคุยเรื่องราวของสติมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแต่ตอนนี้ก็ตอนนี้ต้องพักสักครู่ก่อนนะครับ